นี่ค่ะทุกคนเมนูวันนี้ แบบไม่มีบาร์บีคิวจ้ะ กินข้าวสองตายาย อ้ายซื้อดินมาให้จ้ะ สามถุง แล้วนางจะปลูก เบิ่งต้นสตรอเบอรี่นางต้นใหญ่มาก ดกด้วยนะคะทุกคน แต่มื้อรุ่นนางพาเบิ่งชมสวนนะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่นางเห็นสามีรีดผ้านะคะทุกคน ปกตินางเป็นคนรีดนะ สู้ๆ <laughs> เก่งมากเลย very good อะไรนะ
Expert.
Expert.
31 years in the army. I can iron a shirt.
Oh wow, 31 years.
I can iron it quickly.
ว้าว 31 ปีอ้ายรีดผ้าเองนะคะทุกคน เก่งมากเลย 30 ปี 31 ปีอ้ายรีดผ้าเอง ตอนเป็นทหารมาจ้ะ ไปค่ะทุกคน เอาไปเก็บแผ่นเตาย่างจ้ะทุกคน เอาไปแช่น้ำจ้ะ <laughs> มื้ออื่นอ้ายเป็นคนล้างคือเก่า นางบ่ได้เฮ็ด นี่ค่ะทุกคน จะย่างข้างเดียว มันเซาฮ้อนแล้วนะจ๊ะ เอาไปล้างจ้ะ ปกติแล้วอ้ายเป็นคนออกมาเอาเด้จ้ะมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้อ้ายได้ เอิ้นอิหยัง แผ่นอันนี้ชนเสาจ้ะ อ้ายรีดผ้าข้างหลัง นางก็เลยต้องเอาแผ่นเหล็กมาใส่แช่น้ำจ้ะ มื้อใดบาร์บีคิวอ้ายเป็นคนล้าง ล้างแผ่นอันนี้จ้ะทุกคน นางบ่ได้ล้าง เพราะว่ามันต้องใช้แรงมากเลย แต่บางทีนางก็ล้างได้ ทุกคน ขนไม้ขึ้นในรถเอาไปถิ่มขยะจ้ะ เต็มกระบะใหญ่เลย นั่งมาแล้วค่ะ เก็บหมากแรดดิชจ้ะ ทำสลัด ลูกนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน หัวบักใหญ่หนึ่ง มันจะใหญ่มาก อันนี้ลูกเล็กๆ จนแตกหมดจ้ะ เอานี้ด้วย เอานี่นำจ้ะ กินข้าวแลงกันค่ะทุกคน ย่าง กินกับส้มตำก็แซ่บนะจ๊ะนี่ บาร์บีคิวอีกแล้วค่ะทุกคน
Okay. Take it positively. Yeah, having solar panels put in and things like that, but they're not going to be connected because we've got nowhere to put the batteries and stuff until the garage is built.
พามาชมสวนอันน้อยๆของนางจ้ะ เป็นลูก เป็นผลเยอะแล้วนะคะ กำลังเป็นผลเยอะเลย
Yeah, watch them grow.
Yeah, I see every day. อ้ายว่า เจ้าเบิ่งสตรอเบอรี่มันใหญ่ติว่าซั่น แม่นแล้ว จ้า
I'm going to go and get the
ต้นโบรชบีนค่ะทุกคน เป็นดอกเยอะมากเลยปีนี้
Stuff on the first floor is
หรือบักถั่วลันเต้ายักษ์นั่นเอง นางเอิ้นเนาะค่ะ นางเอิ้น นางตั้งเองนะจ๊ะทุกคน บักถั่วลันเต้ายักษ์ บักถั่วแระบ่ บ้านเฮาเอิ้นฮะ ส่วนมากนางจะเห็นตามฟาร์มเนาะ ฟาร์มเขาปลูกหลายหลายจ้ะ เป็นฟาร์มเลย เยอะมาก บัดทีนี้อ้ายมักกินเนาะ นางก็เลยเอามาปลูกจ้ะ ปีกายนางก็ปลูก มันแซ่บค่ะทุกคน มันหวานดี อร่อยมากเลย